ไปดูบ้านใหม่ของโตโน่นะครับที่ขอนแก่นกลางเมืองขอนแก่นนะฮะก็กลางเมืองเลยก็ราคาก็สิบกว่าสิบล้านบาทนี่นะฮะนี่
อ๋อเมื่อวานเห็นรูปอยู่ ไหนไหนหลังไหนหลังไหน
นี่นะฮะเป็นเป็นแค่สองคูหาซ้ายหนึ่งแต่ว่าสองคูหาขวาเนี่ยเป็นของเพื่อนบ้านจะใช้ช่างแต่งคนเดียวกัน
สีเนี่ยเหรอ อ๋อ
ที่แพงสิบกว่าล้านเนี่ยก็เพราะว่าซื้อที่ด้วย
เดี๋ยวก่อนและและ
เดี๋ยวเขาเรียนอยู่ที่ขอนแก่นเขาเป็นเป็นนักศึกษาแพทย์อยู่นะเขาเรียนเขาก็ไปเรียนเขาก็ไปร่วมยินดีด้วยเขาก็เพื่อนเดอะสตาร์รุ่นเดียวกันนะครับก็เมื่อวานนี้จัดงานใหญ่เชิญนักข่าวแฟนคลับนี่เรียกได้ว่าเหมารถจากกรุงเทพไปผมไปด้วยไปค้างอยู่คืนนึงนะฮะ
อ๋อ อ๋อ เธอนอนบ้านโตโน่เหรอ
ไปนอนไปนอนเขื่อนอุบลรัตน์
อ้าวแล้วไม่นอนบ้านโตโน่ล่ะ
โตโน่เขาก็บ้านใหม่เกรงใจเขาไง
อ๋อเหรอ
เออนะฮะโตโน่เองยังมีเวลานอนอยู่ไม่กี่ชั่วโมงเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมงานตอนนี้คิวแน่นมากนะครับก็คือบินกลับมานอนตอนเช้าแป๊บหนึ่งพอเพลทำบุญตอนบ่าย
อ๋อเหรอ
ตั๋วที่ขอนแก่นเต็มต้องขึ้นรถกลับไปขึ้นที่อุดร
ก็คิดดูก็คิดดูเธอดาราจะไม่เสียภาษีเยอะได้ยังไงดูโตโน่สิทำงานปีสองปีมีบ้านสิบล้านอ่ะเต็น
โอ้โห ฮะ แต่สิบล้านนี่ขอบอกตอนนี้เป็นหนี้อยู่
อ๋อเป็นไม่ได้โสด
ไม่ได้สดนะครับค่อยๆผ่อนเมื่อวานคุยกับคุณแม่นี่นะฮะคุณแม่สุดลมโชยของเราเนี่ย
อ๋อ คุณแม่ชื่อเก๋มากฉันชอบ
อ่า คุณแม่สุดลมโชยอย่างที่เคยบอกไปแล้วบอกว่าเนี่ยสงสารลูกเหมือนกันนะต้องแบบทำงานหาบ้านให้คุณแม่แต่ก็มีความสุขอะนะฮะถึงเหนื่อยแต่ก็มีความสุขแต่ก็อย่างที่บอกไปตอนนี้เห็นว่ามีบ้านมีรถขี่มีอะไรแล้วเนี่ยสาวๆอย่าเพิ่งมาเป็นภาระกับลูกชายอย่าเพิ่งมาเป็นหนี้ร่วมกัน
ทำไม อ่า แม่ออกตัวตลอด
แม่กันเปล่าไม่รู้นะ
เออแม่กันซีนตลอด
อ่านะฮะเมื่อวานนี้ก็ครอบครัวทั้งอาม่าชื่นมื่น Rit ก็มาร่วมยินดีคุณแม่โอ้โหเมื่อวาน happy ทั้งบ้านเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณแม่กับโตโน่นะครับว่าความสุขที่เกิดขึ้นกับบ้านใหม่มูลค่าสิบกว่าล้านบาทเนี่ยเป็นยังไงครับ
มีความสุขครับ คือสิ่งที่ เราตั้งใจแล้วก็อยากจะทำมาตลอดครับ คือว่า อยากให้คุณแม่มีความสุข อยากให้คุณแม่ยิ้มนะครับ อยากให้ อยากให้คุณแม่มีชีวิตที่ดี ในความคิดผมอ่ะผมเป็นผู้ชาย แล้วก็คิดว่าแม่ผมอ่ะควรจะสบายได้แล้วครับผม
ภูมิใจกับโตโน่มากที่สุด มากมากมากแล้ววันนี้แม่ก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าแม่ แม่กลัวจะมีการขาดตกบกพร่อง แม่อยากให้ทุกคนที่มาแล้วมีความสุขให้ได้กินอาหารอร่อยอร่อยอิ่มหนำสำราญกัน